ครับแต่ยังไม่หมดนะครับผมยังมีเรื่องราวของความรวยมาเล่าให้ฟังต่อ
ค่ะ
เป็นเรื่องราวของคู่นี้เลยครับนะครับแอนเจลิน่า Jolie กับ Brad pitt ล่าสุดแอนเจลิน่า Jolie นะครับซื้อนาฬิกาให้กับสามีของเธอหนึ่งเรือน มาดูกันครับว่าราคาเท่าไหร่ คู่รักคนดังร่ำรวยที่สุดคู่หนึ่งของวงการ Brad pitt กับแอนเจลิน่า Jolie ซื้อของขวัญสักเรือนหนึ่งย่อมไม่ธรรมดาจำได้ไหมที่ไปทำเรือยอชท์ที่ใหญ่มากเนี่ย
อืมค่ะ
ล่าสุดของปาเต้ฟิลิปส์นะครับแต่ว่าทำตั้งแต่ปีสองเอ่อหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ราคาเด็กๆครับน้องหญิง
เท่าไหร่คะ
สองล้านปอนด์เท่านั้นครับ
หนึ่งร้อยล้านบาท
นาฬิกาทำจากแพลทินัมนะครับแล้วก็เขียนข้อความว่า Rolly from Nessa ซึ่งเป็นตัวละครที่ทั้งคู่เนี่ยจะเล่นด้วยกันในเรื่อง By the Sea นะครับเป็นภาพยนตร์เรื่องใหม่ที่กำกับโดยแองเจลิน่า Jolie เนี่ยแหละครับซึ่งเธอและก็สามีเนี่ยร่วมแสดงนำนะครับเล่าเรื่องราวความรักตั้งแต่ยุค เจ็ดสิบ นะครับอดีตนักเต้นสาวที่ชื่อวานเนสซ่าก็เดินทางมาท่องเที่ยวกับสามีของเธอที่ชื่อว่าโรแลนด์ที่เป็นนักเขียนโดยก่อนหน้านี้ความรักของทั้งคู่เหมือนจะจืดจางไปแต่แล้วนะครับเมื่อชีวิตได้เข้ามาใกล้ชิดกันอีกครั้งหนึ่งในเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งที่พวกเขาเดินทางไปถึงความรู้สึกเก่าๆที่พวกเขา เคยรักกันก็หวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งฟังเรื่องแล้วแบบมันดูเพลนๆมากเลยเนาะ
อืมเนาะ
นะครับแต่ความความที่เป็นหนังฮอลลีวูดแล้วก็เป็นแอนเจลิน่า Jolie เป็น Brad pitt ก็ต้องติดตามกันนะครับ ซึ่งแอนเจลิน่า Jolie เองก็บอกว่าต่อไปนี้เนี่ยอาจจะลดงานแสดงน้อยลงจะได้มีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้นเลยจะผันตัวเองเนี่ยมาอยู่เบื้องหลังทำงานเบื้องหลังมากขึ้นตอนนี้จะมีหนังนะครับเรื่อง Fury กับ By the Sea นี่แหละครับเข้าในปีนี้ เป็นไงล่ะ
สองข่าวเบาๆ นี่ไม่ใช่ช่วง ไฮโซ Happenings นะคะ
เด็กๆอ่ะเดี๋ยวคุณติดตามไฮโซ Happening แล้วกันว่าจะเท่าไหร่อ่ะ
อืม ถูกนะคะ ว่าแล้วก็พักละกันเนาะช่วงนี้
โอเคครับ